ญาญ่ามีขนมอยู่ 36 ชิ้น ญาญ่ากินขนมที่มีอยู่ไปแล้ว 27 ชิ้น อยากทราบว่าญาญ่ากินขนมไปร้อยละเท่าไหร่นะครับ โอเค ข้อนี้ เรารู้ว่ามีขนมอยู่ทั้งหมด 36 ชิ้นใช่ไหมครับ และกินไปกี่ชิ้นนะ ญาญ่ากินไป 27 ชิ้น ก็แสดงว่านะครับ กินไป นะครับ เดี๋ยวนะ <laughs> คุณครูเขียนกินไปนะครับ 27 ชิ้นเนาะ กินไป 27 ชิ้นนะครับ จากทั้งหมดนะครับ จากทั้งหมดที่มีก็คือที่ทั้งหมดที่ญาญ่ามีเท่าไหร่ครับ 36 ชิ้น นะครับ ถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนเราก็จะได้เป็นอะไรครับเนี่ย เราก็จะได้เป็น 27 ส่วน 36 ถูกไหม ถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนถูกไหมครับ เราก็จะได้เป็น เดี๋ยวเขียนให้สวยๆหน่อย ก็จะได้เป็นเศษ 27 นะครับ ส่วน 36 เพราะว่า กินไป 27 ชิ้นเนาะ กินไป 27 ชิ้น จากทั้งหมด 36 ชิ้นนะครับ และเขาถามว่าญาญ่ากินขนมไปร้อยละเท่าไหร่ เมื่อนักเรียนได้เศษส่วนมาปุ๊บอะครับ แล้วอยากรู้ว่ามันเป็นร้อยละเท่าไหร่ นักเรียนเอาไปคูณ 100 ได้เลยครับเดี๋ยวคุณครู ขยายนิดนึงนะ ถ้าเราอยากรู้ว่ากินขนม ไปนะครับ กินขนมไป ร้อย ละ เท่าไหร่นะครับ เมื่อนักเรียนเอาข้อมูลจากโจทย์มาแปลงเป็นเศษส่วนได้แล้วเนี่ย เราอยากรู้ว่ากินขนมไปร้อยละเท่าไหร่ กินไป 27 จากทั้งหมด 36 ก็คือกินไป 27 จาก 36 คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ล่ะ นักเรียนก็เอา 27 ส่วนด้วย 36 เนี้ย มาคูณ 100 ได้เลยนะครับ ดูซิได้คำตอบได้ตัวเลขอะไรนะครับ ใช้แม่ 9 ก่อนละกัน 9 3 27 9คูณ4 36 แล้วก็ใช้แม่ 4 เลย 4 1 4 4 2 8 9 10 4 5 20 ได้ตัวเลขที่เหลือมาก็คือเลข 3 25 แล้วก็เลข 1 นะครับ ข้างล่างเป็น 1 แล้วหารด้วย 1 จบเนาะ ก็เอา 3คูณ25 นะครับ เราก็จะทดเลขตรงนี้นิดนึง ก็คือ 25คูณ3 5 35 ใส่ 5 ทด 1 3 2 6 7 ได้ 75 เพราะฉะนั้นคำตอบ ก็คือแสดงว่ากินไปนะครับ กินไป ชื่อคุณครูขออนุญาตเขียนตรงนี้ ให้มันอยู่ในฝั่งเดียวกันนะครับ ก็เราก็จะได้ว่ากินไปนะครับ ร้อยละเนาะร้อยละ 75 นั่นเองนะครับ กินไปร้อยละ 75 นั่นเองโอ้เดี๋ยวขอใช้สี เหลืองนะครับ กินไปร้อยละ 75 จากข้อมูลในโจทย์ที่เขาบอกว่ามีอยู่ 36 ชิ้น กินไปตั้ง 27 เกือบถึง 36 แล้วถูกไหมกินไปตั้ง 27 ชิ้นนะ และเมื่อเขาถามว่ายาย่ากินขนมไปเนี่ยคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ก็คิดเป็นร้อยละ 75 นั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดเขาถาม ว่าเหลือขนมอยู่ร้อยละเท่าไหร่นะครับ นักเรียนก็คิดว่ามันเหลือกี่ชิ้นก่อนนะครับ มันเหลือกี่ชิ้นก่อน แล้วก็เอามาเป็นเศษส่วน แล้วก็คูณด้วย 100 ก็ได้นะครับ หรือถ้าบางคนบอกว่า เอ๊ะ ผมเคยฟังครูต๊อบพูดมาว่าให้เราสิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือ ถ้าเกิดเรา ใช้วิธีการเดิมของเราก็คือทั้งหมดเนาะ อันนี้ขนมทั้งหมดนะครับ แล้วก็อันนี้กินไปนะ กินไปนะครับ ทั้งหมดมี 36 ชิ้นนะครับ ทั้งหมดมี 36 ชิ้น กินไปเท่าไหร่ล่ะ กินไป 27 ชิ้น เอ๊ะ เราอยากรู้ว่าไอ้ที่กินไปมันคือร้อยละเท่าไหร่นะ ก็แสดงว่าถ้าทั้งหมดเป็น 100 ชิ้นล่ะ จะกินไปเท่าไหร่ ก็คือเรากำลังอยากรู้ว่าร้อยละ เท่าไหร่นะครับ กินไปเนี่ยร้อยละเท่าไหร่นะครับ เราก็จับการคำนวณสร้างการคำนวณขึ้นมาก็คือเราจะได้เอา 100 วิ่งขึ้นไปคูณกับ 27 และเอา 36 วิ่งลงมาหาร นักเรียนสังเกตดูนะครับ หน้าตาการคำนวณมันเหมือนกันเลย 100 คูณ 27 ส่วน 36 เห็นไหมกับตรงนี้ที่เราคำนวณเมื่อกี้นะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันสับกันนิดนึง 27 คูณ 100 และส่วน 36 เห็นไหม 27 คูณ 100 ส่วน 36 หน้าตาการคำนวณเหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้เท่ากันนะคุณครูตัดใหม่ให้ดูด้วยนะครับ ก็ใช้แม่9แล้วเมื่อกี้ที่คุณครูใช้แม่ 9 9 3 27 9คูณ4 36 และ4 1 4 4 2 8 9 10 4 5 20 ได้ 25 คูณ 3 ก็คือ 75 นั่นเองนะครับ ก็คำตอบคือกินไปร้อยละ 75 ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็หวังว่านักเรียนจะได้ get ไอเดียมากขึ้นนะครับ เวลาเจอโจทย์ที่ถามหาว่าร้อยละเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเหลือขนมร้อยละเท่าไหร่ หรือกินไปร้อยละเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ขอให้เรา สร้างโครงสร้างให้ถูกต้อง เข้าใจความหมายของสิ่งที่โจทย์พูดหรือให้มาจริงๆนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ทีละคลิปทีละตัวอย่างทีละประเด็นเนี่ย เชื่อว่าน่าจะเก็บได้ครบแทบครบทุกเรื่องเลยนะครับ คุณครูก็พยายามหามาหลายๆตัวอย่างละนะครับ ก็ค่อยๆทยอยลงอยู่นะครับ ใครที่กำลังเรียนรู้อยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยประเด็นนี้น่าสนใจนะครูต๊อบยังไม่ได้พูดเลย สามารถคอมเมนต์บอกแนะนำมาได้นะครับ เดี๋ยวครูต๊อบก็จะเอาประเด็นนั้นมาทำคลิป แล้วก็ คนอื่นจะได้มีโอกาสเรียนรู้ แล้วก็ได้เข้าใจประเด็นต่างๆที่สำคัญร่วมกันด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ